สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับผมวันดีของคนไทยหลายๆคนนะครับผม วันนี้ผมเอาวิธีทำให้นกคึกมาฝากนะ วันสงกรานต์แล้วใช่ไหมคนก็ไปเที่ยวนะครับผมเพื่อนๆก็ อย่าลืมนะครับผมการทำนกไอ้คึกง่ายๆนะ พานกเที่ยวบ่อยๆพานกไปเจอ สถานที่ อย่างเช่นนะเพื่อนๆไปซ้อมไปแข่งนกอยู่ที่ไหนนะเราพานกกรงหัวจุกไปแขวนไปซ้อมที่นั้นเยอะๆเราไปเที่ยวสงกรานต์ก็พาเที่ยวด้วยนะครับผมไปชายทะเลก็พาไปแขวนชายทะเลไปน้ำตกก็พาไปแขวน ตามน้ำตกนะครับผมเมื่อนก ได้เรียนรู้การได้เที่ยวนะครับผม พอกลับมาบ้านนะมันจะนั่งทบทวนเพลงมันจะนั่ง ฝึกกระบวนท่าเพลงนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งอย่างนะครับผมที่สำคัญนะการพาเที่ยวนกนะไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปถามคนที่เขาเลี้ยงนกคนที่เขาเคยเซียนๆดูนะครับผมเขาจะบอกเหมือนกันนะครับผมว่านกกรงหัวจุกมัน จะเก่งได้นะครับผมก็ต้องพึ่งการพาเที่ยวนี่แหละครับผม วันนี้นะการทำให้นกคึกแบบง่ายๆนะ ไม่ว่าจะทางกินไม่ว่าจะทาง ปฏิบัติทำให้มัน คึกมันโหดมันดุนะครับผม หลากหลายสูตรนะครับผมบอกเลยว่ามีเซียนๆเขาให้มาหลายสูตรนะ ไม่ว่าปล่อยกรงบินแล้วเอานก3ตัวตั้งหัวกลางท้ายให้นกได้บินไปมาสร้างวิธีคึกนี้ก็เป็นวิธีเด็ดอีกหนึ่งวิธีนะครับผมวิธีเด็ดวิธีที่2ก็คือให้อยู่กับตัวเมียเห็นไหม ตลอดเวลาก็แล้วก็คุมไว้นะครับผมเมื่อนก อยู่บ้าน ได้ยินเสียงนกในบ้านมันจะไม่ร้องนะครับผมแต่เมื่อไปสนามอะไรนะ มันจะปลดปล่อยความสามารถออกมานะครับผมถ้านกตัวไหนทำได้ก็ จะเป็นสูตรที่เข้ากับมันนะนี่คือสูตร2วิธีนะครับผมที่เขาแต่งไปเข่งนะ แต่วันนี้เอาวิธี ทำให้นกคึก ง่ายๆมาฝากนะครับผม วิธีนี้นะครับผมเป็นการทำให้นกคึกเทคนิคง่ายๆนะครับผม โดยการเอานกที่แหจัด นกที่ไม่คุ้นนะนกไอ้ที่มันดิ้นคงแตกนะครับผมมาทำการให้นกเจ้าตัวที่เราจะฝึกให้มีใจสู้นะครับผม นี่เจ้าตัวนกที่เราเตรียมไปแล้วนะเพื่อจะให้มีใจสู้นะครับผมและเราจะต้องไปหาซื้อ นกที่มันร้ายๆมา1ตัวนะครับผม ทำไมจึงต้องไปหาซื้อนกร้ายๆนะ วิธีนี้วิธีทำให้นกคึกใช่ไหม เราจะเอาไอ้นกตัวที่เราจะปั้นไว้เก่งนะ ไอ้ที่มันมีใจเริ่มสู้บ้างไม่สู้บ้างเริ่มแต่งจิตใจนะครับผมให้มันมาข่มนกที่ว่าแหนกที่มันดิ้นนะครับผมเป็นการฝึกแต่งจิตใจให้สู้ที่ดีที่สุดอีกวิธีหนึ่งนะครับผม เมื่อนกนะครับผมจิตใจมันได้ 50-60% นะครับผมมันจะมีใจเริ่มสู้บ้างไม่สู้บ้าง ถอยบ้างไม่ถอยบ้างนะ แต่เราเอามาให้กดนกอีกตัวนะครับผมไอ้นกขี้ร้ายที่เราเอามานะจะเป็นนกที่ต้อง ขนไม่ดี แหคือเราต้องการแหเลยนะบางตัวนกมันไม่ได้กลัวนะ แต่ว่ามันแหจัดเลยพอมันบินกรงแตกมันทำให้นกอีกตัวคิดว่า นกไอตัวนี้มันหนี มันไม่สู้นะครับผมที่จริงมันก็คือนกแหนั่นเอง นกขี้ร้ายที่เราเตรียมมานะครับผมวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ฝึกให้นก หัวจิตหัวใจมานะครับผมสู้เริ่มร้องเริ่มอะไรก็ ทีนี้ทุกอย่างจะตามมานะครับผมเพราะว่า นกมัน สู้ไวแล้วใช่ไหม ให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปทำดูนะครับผมแล้วก็ ทำการ เอานกตัวขี้ร้ายที่มันเหนะครับผมแขวนตั้งไว้ใช่ไหม แล้วก็ถือนกที่ตัวที่เราจะทำให้มัน ใจสู้ใจคึก เอาไปกดเลยนะครับผมโดยการเทียบทั้ง4ด้านนะ ด้านละประมาณสัก20 วิ20 วิ ให้ขู่ทุกวันทุกวันทุกวันจนนกเราใจเต็มร้อยมากล้าร้องกล้าลิกกล้าเล่นนะครับผมทีนี้พอจิตใจเริ่มมานะครับผม เพื่อนๆจะต้องหา หนอนนะครับผมเอาหนอนนะเราไปโยนหนอนใต้กรงให้มันบินลงกิน หนอนโยนใต้กรงให้มันบินลงกินนะครับผมฝึกโชว์ฝึกล่านะครับผมนกจะ มีสัญชาตญาณกลับมาอย่าง เต็มรูปแบบนะครับผมเพื่อนๆลองเอาวิธีพวกนี้ไปลองทำกันดูนะครับผมเป็นการแต่งใจนก ใจนกกรงหัวจุกนะให้กลับมา สู้ไวสู้เร็วคึกดุแล้วก็สุดท้ายมันจะมาลิกนั่นเองนะครับผมและเพื่อนๆจะได้นกที่ดีตาม ที่ต้องการลองเอาวิธีพวกนี้ไปลอง ใช้กันดูนะครับผม การที่เราจะทำนกคึกนะครับผมเราจะต้องไม่ทำให้นกเจ็บนกกลัว ทุกอย่างนะครับผมทำกรงตก ทำอะไรที่โดนตัวมันเจ็บๆมันจำหมดเลยนะครับผมยิ่งเฉพาะ ตอนที่ว่ามันอ่อนแอมันผัดขนนะถ้าเพื่อนๆไปยุ่งไปอะไรมากนะครับผมนกมันจะ กลัวนกมันจะจำนะครับผมลองเอาวิธีข้างต้นข้างหน้าที่ผมได้ แนะนำไปแล้วว่าสอนว่าทำให้นกคึกนกดุทำยังไงก็ ลองเอาไปใช้แล้วก็ปรับเปลี่ยนดูแล้วก็เอาไว้เข้ากับ ตัวเราเองดูนะครับผมหลากหลายสูตรหลากหลายทุกอย่างทุกคนว่านะครับผมก็ยังไม่เท่าเราลงมือปฏิบัติและทดลองเองนะครับผมวิชาทั้งหมดที่ให้ไปนะ เพื่อทุกคนไม่ได้จะได้ไม่ต้องทดลองค้นหานะครับผมเป็นวิธีที่สรุปมาให้ฟังสั้นๆ และจากการที่ผมได้ทดลองนะครับผมการที่จะทำให้นกคึกพวกนี้หลากหลายอย่างนะมันจะมีปัจจัยสำคัญไม่ว่าด้วยเรื่องอาหารเรื่องอะไรก็สำคัญนะครับผม นกกรงหัวจุกจะต้องได้รับอาหารที่ สดใหม่นะครับผมผลไม้สดใหม่นะครับผมไม่สุกจนเกินไปนะ เพราะว่าผมสรุปให้เพื่อนๆฟังไปบ่อยไปตลอดแล้วนะครับผม ผลไม้ที่มันสุกเกินไปนะครับผมมันจะเริ่มเป็นน้ำตาลแล้วมันจะเริ่มเป็นเหนียวๆแล้วเพื่อนๆเห็นไหม มันไม่เหมือนถ้ามันงอมแล้วนะครับผมกล้วยนะครับผมเพื่อนๆเอาไปให้อย่างอื่นกินได้เลยนะครับผมไม่ว่าเป็นปลาเป็นหมาอะไรนะแต่ว่าถ้าจะเอาไม้นกกินนะครับผมมันไม่ให้คุณค่าที่ดีนะครับผมแล้วมันจะให้โทษด้วยนะแล้วก็ นกนะครับผมถ้าว่าเขาให้กินนะเขาจะให้กินของที่สุกพอดีนะครับผม ไม่นั้นเพื่อนๆจะบอกว่าทำไมนกมันขี้ติดตูด เพราะนั้นแหละครับผมมันกินของที่งอมเกินไปมันกินของที่สุกเกินไปนะครับผมมันทำให้นกกรงหัวจุกบางตัวนะมันขี้ติดตูดนะครับผมอันนี้ก็เอามาฝากการทำนกคึกก็เลือกอาหารเลือก วิธีการเลือกของที่ดีให้นกนะครับผม และอีกอย่างนะครับผมต้องหานกที่ว่ามันนิ่งมันดีมาสักระยะแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะนกที่มันชำนานๆแล้วนะครับผมมันจะได้ความนิ่งมากกว่านกที่เพิ่งเอามาใส่ กรงชำนั่นเองนะครับผมและทุกอย่างวันนี้นะสิ่งแรกที่บอกไปนะครับผมสูตรการทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับผม มันก็ไม่100%สำหรับนกหนึ่งตัวนะครับผมสูตรหลายสูตรมันไม่ได้เข้ากับ นกเสมอไปนะครับผมนกที่ว่าจะเข้ากับสูตรที่เรามี มันมีนะครับผมพยายามค้นหาให้เจอนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ขอ กดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ